ขอโทษอย่าลืมความหลัง
จะทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะทุกคนนะ
ถ้าอย่าลืมตน
คะอันนี้ก็ปรุงเครื่องไว้หมดแล้วนะคะ
ดาวน้อยลอย
เหลือก็แค่อบ
ไม่มีใครสน โอ้ดาวไหนคงมันว่าดาวเคยจน ตักเตือน
ลดราคา ก็เลยซื้อมานะคะ อยากจะมาลองดูว่าของยี่ห้อนี้อร่อยไหมนะ ก็คือเนี่ยค่ะ ของจั๊บจั๊บนะคะ ก็ข้างในนะคะ ก็คือก๋วยจั๊บยวนนะคะ ข้างในก็จะมีเส้นเนาะ อย่างเงี้ย เส้นเป็นแผ่นอย่างเงี้ย เส้นแห้งนะคะ แล้วก็ จะมีพริก หอมเจียวนะคะ แล้วก็ผงปรุง ใส่ที่ใส่ในซุปอะค่ะ แล้วก็น่าจะผักนะคะ แล้วก็เครื่องเทศก็จะใส่ลูกชิ้นนะคะ ที่หั่นไว้แล้วนะคะ ล้างแล้ว ไข่นะคะ แล้วก็มีผักเนาะ ผักนิดนึง โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะอร่อยไหมนะ มาลองดู โอเค เปิดแก๊สเลย อ่ะ บติด โอเค แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ อย่าเยอะเกินนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เข้มข้น ไม่เข้มข้นแล้วเดี๋ยวจะไม่อร่อยนะ โอเค เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะคะ อ๋อ เดี๋ยวเคสจะใส่นี่ไปนะคะ ผงปรุง ที่เป็นเหมือนกับผงน้ำซุปนะคะ เดี๋ยวจะใส่อันนี้ไปก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเคสจะใส่ แกะใส่ไป มาแล้ว ขึ้นลิฟต์มาแล้ว ไปซื้อส้มตำ แล้วก็มีกับข้าวเมื่อเช้านะคะ ก็มีไก่ผัดขิงเนี่ยทุกคนเป็นซอง ไก่ผัดขิงนะ แล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นอะใส่ไป ก็อันนี้อะไรเอ่ย นี่น่าจะผัก อันนี้เป็นผักจริงๆทุกคน อันเนี้ยเป็นซอง แบบฟอยล์อย่างเงี้ย ผัก ไม่ใช่ผักมันเป็นเนื้อ มันคือเนื้อแห้งค่ะ ก็ใส่ไป น่าจะหมูอ่ะ กระตึงหนึ่ง โปรตีนเยอะเหลือเกิน เขากลัวเราไม่อิ่มใช่ไหม ก็กลัวเราอิ่มไง โอเค เดี๋ยวก็รอน้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วก็ เราก็ค่อยใส่เส้นใส่เครื่องไปนะคะ ที่เรามีนะคะ เอาเครื่องตามที่เราชอบเลยนะคะ มีอะไรก็ใส่เข้าไป นั่นมันเป็นอย่างนี้ทุกคน มันมี3แผ่นนะโอ้ไม่ใช่3 4แผ่นนะคะ โอ้ยร้อน เนี่ยเป็นแบบเนี้ย อะไรจะมาก เดี๋ยวจะต้มจับให้กิน นะจ๊ะ โอเคนะเว้ย <laughs> อาม่าจะมีอะไรนะคะทุกคนก่อนอาม่าชื่อวิอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยหาตรงที่นางชื่อวิภาวันอยู่แล้ว <laughs> ไอ้ก็เลยชอบล้อนาง โอเคนะเว้ยตรงกับตอนนี้ที่เขาเล่นกันอยู่พอดี กับกงเคสก็เล่นแบบเนี้ย เล่นแบบสนุกสนุก เนาะ แต่แกสนุกหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ <laughs> แต่เราสนุก <laughs> ไม่หรอกนางรู้อยู่ว่าเราบ้าๆบอๆนะคะ โอ๊ย ลูกชิ้นคือเยอะเวอร์ ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องสาว ให้น้องสาวด้วย น้องอุ้มนะ เดี๋ยวทำให้น้องอุ้มด้วย โอเคว่าน่าจะใส่ น้ำเพิ่มได้ เดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อนปรุง มันเข้มข้นอยู่ โอ๊ยแต่เติมเดี๋ยวจะจืดอ่ะ เติมนิดนึงก็ได้ ยังไง บอกเคสมึงจะยังไง เดี๋ยวจะใส่เส้นนะคะ ใส่ลูกชิ้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวใส่เส้น ใส่เลยดีกว่า ทำง่ายๆเองค่ะทุกคน เวลามันเป็นแบบสำเร็จรูปอย่างเงี้ย ทำกินง่ายค่ะ ใส่ลงไป แค่นั้นเอง หยิบแล้วใส่ลงไปง่ายไหม โอ้ยร้อน เดี๋ยว มันจุ่มลงไปก่อน เอาลูกชิ้นขึ้นมาลูก หนูต้องขึ้นมาก่อนนะลูก ให้พี่เขาลงไป ไม่กระโดด เดี๋ยวเติมน้ำดีกว่า เส้นเยอะเหมือนกันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวค่อยเติมเครื่องไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดมันจืดเราก็ค่อยเติมปรุงรสเอานะคะ เติมน้ำตาลเกลืออย่างเงี้ย ปรุงเอา เดี๋ยวหอมเจียวกับพริกนะคะ ค่อยโรยตรงตอนเราตักขึ้นมาแล้วนะ อ๋อไข่ด้วย พี่จะใส่ไข่ด้วย เยอะอยู่ มีฟ้าไทยอ่ะ ใส่ฟ้าไทยลงไปนิดนึงดีกว่า เนี่ยค่ะ พอดีเจอฟ้าไทยเป็นแบบ ที่ใส่ในน้ำซุปนะคะ ที่ใส่ไปนิดนึงเอง เอ้า มันเป็นน้ำเหรอ อุ้ย ไม่ใส่ดีกว่า โอ้มีกระเทียมเจียวด้วย หอมจัง ใส่กระเทียมเจียวด้วย อันนี้ลงไปลูก ในวิธีเขาเขียนว่าทำในไมโครเวฟก็ได้นะคะ ทั้งในไมโครเวฟกับเตาแต่ยังไงก็สู้เตาไม่ได้นะทุกคน เตาจะอร่อยกว่านะคะ ถ้ามาม่าก็พอได้ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเนี้ย หรือก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ย คือใช้หม้อต้มดีกว่านะคะ มันจะเลิศกว่านะ จริงๆ บอกแล้วนะ อย่าหาว่าไม่บอกนะ อย่าถือสากับเคนะ ตามสไตล์ อุ้ยมันคือหมูสับจริงๆอะทุกคนดูดิ อุ้ยหาไม่เจอเลยอะ เต็มหม้อเลย หมูสับเต็มหม้อเลย ใหญ่ไปหน่อย ได้หอมกระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียว หอมเวอร์ เดี๋ยวค่อยโรยอีกทีนึง รอให้เส้นมันสุกนะคะโหเส้นมันก็สุกยากอยู่นะ ตัดลูกชิ้นขึ้นมาก่อน ลูกชิ้นบวมแล้ว ก็นึกว่าเส้นจะไม่สุกยาก เส้นสุกยากเฉย ถ้าอย่างนี้ก็ใส่เส้นก่อนก็ได้นะคะ ใส่เส้นก่อน โอ้ย ไข่ ใส่ไข่ไงเนี่ย
เป็นอย่างไรบ้าง แต่เส้นทำไมมันแบบ ไม่รู้เคยกินของอีกยี่ห้อหนึ่งอะเส้นมันจะไม่เละๆแบบเนี้ย ทำไมเส้นมันเละๆก็ไม่รู้อะเดี๋ยวตักไข่ขึ้นมาก่อนเดี๋ยว ไข่ฉันแตก เนี่ยอุ้มมาแล้ว อุ้มมาพอดีเลย เดี๋ยวให้เส้นมันอีกนิดนะคะยังไม่โอ เปิดแอร์เลย เมื่อกี้ก็ไม่คิดว่าลูกชิ้นจะเยอะขนาดนี้นะเนี่ย แต่เยอะมากเลยอะ มันเหมือนเกาเหลาลูกชิ้นมากกว่าละ เออเส้นมันตลกดีอะมันแปลกๆอะดูดิเส้นไม่สวยอะ แต่น้ำซุปอะไรก็ปกตินะคะ ปกติแต่ว่า เส้นตลกอะไม่เคยเจอโอเคเคยกินอีกยี่ห้อนึงเส้นแบบสวยมากนะ โอเคต้มอีกนิดนึงแล้วก็ปิดไฟแล้วก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวไว้ถ้าเจเจอที่ห้างเนี่ยเคจะถ่ายให้ดูยี่ห้อที่เคยกินอร่อย35นะอันนี้มันลดเหลือ22อ่ะปกติมันเหมือน28ในเซเว่นนะเสร็จแล้วแหละ 5แป๊บ
นี่นะคะทุกคน แล้วก็โรยนี่นะคะผัก แล้วก็ กระเทียมอีกนิด แล้วก็นี่นะคะพริก กับหอมเจียวที่เขาให้มาในซอง ใส่ไปเลย อากาศร้อนมากเลยนะคะช่วงนี้ ฝนไม่ตกอ่ะมันเลยยิ่งอบอ้าวอบอ้าวอบอ้าวไงไม่รู้ นี่นะคะของยี่ห้อนี้จั๊บจั๊บนะคะอันนี้เป็นสูตรน้ำข้นนะคะน้ำข้น เคยไปซื้อมันมีอยู่สูตรเดียวอะแต่มันมี3สูตรนะแต่ว่าที่ ในเซเว่นมันมีแค่สูตรนี้นะคะแล้วก็เหมือนมีต้มยำกับดั้งเดิมใช่จริงๆจะเอาดั้งเดิมแต่ว่ามีแต่นี้ก็เลยติดมาลองนะคะนี่นะคะก็ เดี๋ยวชิมให้ดูแป๊บชิมน้ำแป๊บ โอเคนะคะ